สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมไปแล้ว Bew Protogen ครับผม วันนี้ก็มาแจ้งข่าวต่อเนื่องครับผมก็คือ ข่าว ยู จี ซี อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Avatar Body แล้วก็ Head นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเลยเป็นข่าวค่อนข้างเป็นข่าวใหญ่เนาะหลังจากที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ได้ฟังผมจนจบนะ ก็คือหลังจากนี้ในในข่าวมันจะบอกไว้เลยนะครับผม Today we making a few change to the pricing มั้ง P R I C I N G for the body and head to improve the creator earning นั่นหมายความว่าคือเขามีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่อง body กับ head เพื่อ support กับ creator แล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน support หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ใช่เป็นผู้ขายนะ Starting today, no new body and head can be sold for free นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นอวตารที่เป็นแบบ bundle น่ะ bundle body ฟรีเลยอะ body ทั้งตัวเลยครับ หรือหัวหมวก อะไรประมาณนั้นจะไม่มีการขายในรูปแบบฟรีแล้วนะผมหรือแจกฟรีนั่นแหละ ไม่มีคำว่าแจกฟรีแล้ว หลังจากนี้ Avatar Body and Head like all the other three D asset type we have a price for more special specific carry แล้วกันเออก็หมายความว่าราคาเนี้ย จะมีราคาที่ต้องยืนพื้นอยู่นะครับผม New Body and Head create create today we have the price floor of the seventy-five Robux ยืนพื้นที่ เจ็ดสิบห้า Robux เป็นขึ้นไปนะครับผม นั่นหมายความว่าจะไม่มีของถูกอย่างที่ทุกคนแบบ โอ้ นี่ราคาถูกจังเลยเหมือนในคลิปที่แล้วของ Roblox ผมอะที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของหัว Protogen เนาะที่มี สามสิบห้า Robux นั่นน่ะ อันนั้นก็คือเป็นราคาสุดท้ายที่เขาพยายามช่วยเหลือลูกค้าที่เป็นคนที่ซื้อมีมี ยู จี ซี ไอเขาเรียกอะไรนะ Robux น้อยอ่ะให้ได้มากที่สุดนะ ก่อนที่กฎของ Roblox จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับผม นั่นหมายความว่าผมไม่แน่ใจว่าราคาของเก่าๆ อย่างหัว Circle อะไรต่างๆ นานาที่คุณผู้ชมเคยซื้อ ที่ผมเคยซื้อ ราคาจะถูกปรับให้ไปยืนพื้นอยู่ในระดับถึง เจ็ดสิบห้า ทุกอันเลยหรือเปล่านะครับผม เรื่องนี้ผมก็ยังเขาเรียกอะไรนะยังไม่เป็นที่แน่ชัด ถ้าปรับราคานั่นก็หมายความว่าคนที่จะมาซื้อใหม่ก็จะเสียเปรียบอย่างรุนแรง แล้วก็จะอาจจะไม่มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับผู้เล่นคนที่แบบ มีตังค์น้อยเนาะซื้อชุดได้เยอะๆ เป็นคนชอบเก็บ collector collection เยอะๆอะชอบเป็นคนชอบเก็บสะสมอะก็จะไม่เหมาะกับสายนี้แล้ว เพราะว่ามัน เจ็ดสิบห้า Robux นี่ก็เท่ากับทำร้ายเงินท่านไปค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าอย่าไปซื้อนะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ยังคงเป็นสินค้าแฟชั่น คนที่พึงพอใจเขาก็ซื้อกัน คนที่ไม่มีตังค์ก็เก็บตังค์แล้วซื้อเอาแล้วกันนะครับผม ไม่มีของถูกแล้วนะ ต้องแจ้งจากตรงนี้ Existing body and head that are priceless then the price for of seventy-five Robux will be น่าจะเขียนว่า market market หรือเปล่า up to the price for of the seventy-five Robux on November two ก็คือตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน ราคาทุกอย่างจะเป็น เจ็ดสิบห้า We encourage creator to review and set a price before of this update อ่าเห็นไหม เขามีการปรับราคาแล้วละมั้งเนี่ย ผมว่าผมขออนุญาต ลองไปดูก่อน ขออนุญาตไม่เปิดหน้าให้ดูนะครับผม ไปดูซิว่าราคามันมีการเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง ผมอัปเดตกันตรงนี้เลย วันที่ ห้า เดือน สิบเอ็ด อย่างเช่นหน้าผมกลับไปดูที่หัว Robux เอ้ยหัว circle ผม แล้วก็กลับไปดูในหัวที่ผมไม่ได้ซื้อ ยัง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 ไม่มีการปรับมากมายมาก ยังไม่มีการปรับอะไรมากขึ้นนะครับผม แต่ก็ผมว่าอนาคตก็คงเดี๋ยวก็มีผลกระทบกันแหละในอนาคต <laughs> รีบซื้อกันก่อนนะครับผมก่อนทุกอย่างมันจะเปลี่ยนการมีการเปลี่ยนกฎเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวที่สำหรับคนที่กำลังรอ ยู จี ซี ใหม่ๆ เหมือนที่ผมเพิ่งอัปเดตคลิปไปล่าสุด สอง คลิป ที่เป็น ยู จี ซี หน้าใหม่ของ Furry นะครับผม นั่นหมายความว่าคลิปที่ผมออกไปคือจะเป็นล่าสุดของปีนี้นะครับผม สองพันยี่สิบสาม of the Roblox Roblox Item เอ้ย Furry Roblox Item แล้วกัน ของปีนี้ไม่มี incoming ในเดือนในในปีนี้นะครับผม Opening key Opening up creation next year นี่หัวข้อข่าวเข้ามาชัดเจนเลย Lastly, we know how important a simple dynamic head and a fair marketplace is to our community. To delivery on this, we plan to open up the creation out of the three D three D market เอ้ย three D marketplace in early twenty twenty-four นะครับผม ชัดเจนนะ ก็คือ มีการปรับเปลี่ยนมีวางแผน มีวางแผนน่ะ มีการกำหนดกฎอะไรใหม่ๆขึ้นมาสำหรับ ยู จี ซี หรือการแบบ เหมือนพ่อค้าไอผู้ให้เช่าตลาดอะเรียกง่ายๆว่าตลาดเนี้ยมีการปรับกำลังปรับเปลี่ยนกฎกันอย่างมากมายนะครับผม นั่นก็หมายความว่าเราก็อีกสองเดือนที่จะต้องรอกับสินค้าใหม่ๆนะครับผมว่าจะมีท่าทีกันอย่างไร ไม่ว่าจะเป็น Roblox Roblox เอง หรือ ยู จี ซี เอง เหมือนที่เกสคาโพนได้ประกาศ retire นั่นแหละครับ แต่ผมไม่แน่ใจมันเป็นข่าวที่เขาประกาศออกมา เขาอาจจะแก้ไขข่าวใหม่ก็ได้ ซึ่งผมก็บอกไม่ได้เนาะ หากมีข่าวอะไรใหม่ๆ ผมก็จะรีบมาแจ้งให้ฟังนะครับผม วันนี้ผม Bew the Protogen ต้องขอตัวลาไปก่อน หากมีข่าวอะไรใหม่ๆที่จะรีบแจ้งมาให้ทราบให้ทัน เอ๊ะ จะรีบมาแจ้งให้ทราบทันทีนะครับผม ไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ